สวัสดีครับแฟนๆ Ball Today ครับวันนี้นำข่าวสารของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและก็ลีกยุโรปมาฝากกันครับเน้นไปที่ข่าวซื้อขายนักเตะมีดีลที่ here we go แล้วนะครับมีดีลที่ใกล้เคียงมากขึ้นรวมถึงนักเตะของทีมอย่างอาร์เซนอลด้วยครับที่เชื่อมโยงกับการย้ายออกรวมถึงข่าวของยูไนเต็ดที่อาจจะมีดีลที่หลายคนคิดถึงครับก่อนที่เขาออกไปเนี่ยแฟนๆไม่ค่อยอยากให้ออกไปครับแต่กลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งดูว่ายูไนเต็ดจะเข้าไปจริงจังหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามกันในวิดีโอนี้นะครับข่าวแรกครับบาเยิร์นมิวนิกก็ตกลงค่าตัวปิดดีล เจาปริญญาจากฟูลแลมไปร่วมทีมได้นะครับมูลค่าทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์เป็นเงินต้น สี่สิบสามจุดสอง ล้านปอนด์ครับแล้วก็ออปชั่นอีก สี่จุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้นักเตะกำลังเล่นกับโปรตุเกสในแคมป์อยู่นะครับที่เยอรมันก็เดี๋ยวรอ อ่าเรียบร้อยในเรื่องของการจบยูโรคงจะได้เดินทางมาเปิดตัวกับบาเยิร์นนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกับดีลขาออกของบาเยิร์นที่เชื่อมโยงกับยูไนเต็ดด้วยอย่างมาไตเดอร์ลิกนะครับเพราะว่าบาเยิร์นใช้เงินในการซื้อจอปริญญาไปแล้วพวกเขายังต้องการโจโจนาธานทาด้วยนะครับกองหลังของเลเวอร์คูเซ่นอีกคนหนึ่ง ส่วนดีลของอาร์เซนอลครับที่เชื่อมโยงกับการย้ายออกนั่นก็คือนูโน่ตาเรสแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลที่ย้ายมา ร่วมทัพปืนใหญ่ตั้งแต่สามปีที่แล้วครับย้ายมาจากเบนฟิก้าแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เล่นที่ถิ่นเอมิเรตครับถูกปล่อยยืมไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้เนี่ยทีมที่สนใจก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับกำลังพิจารณาดึงตัวไปร่วมสโมสรนะครับเพราะว่าตาเรสเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเลือกในขุมกำลังของมิเกลอาร์เตต้าแล้วนะครับแบ็กซ้ายพวกเขามีเยอะมากๆครับที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็มีโทมิยสึครับมีซินเชนโกมีคีวีออทิมเบอร์ที่กำลังจะหายเจ็บกลับมารวมถึงตัวที่อาจจะปล่อยด้วยก็คือคีแรนเทนี่เพราะฉะนั้นที่ว่างของนูโน่ตาเรสไม่มีแน่นอนในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนะครับน่าจะปล่อยออกไปอยู่ที่ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่วันนี้ดีลซื้อขายของยูไนเต็ดมาฝากกัน สามถึงสี่ ดีลครับดีลที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือเดลิกกับเซิร์กซีนะครับมาตาเดลิกเนี่ยบอกกับเอเย่นเลยว่าให้คุยกับยูไนเต็ดเท่านั้นครับไม่ต้องคุยกับทีมอื่นนี่เป็นรายงานจากโรมาโนเองเพราะฉะนั้นโอกาสดูใกล้เคียงมากขึ้นครับเหลือของขั้นตอน ค่าตัวกับบาเยิร์นแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาน่าจะเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็รอสรุปกับบาเยิร์นให้เรียบร้อยครับซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะมีความคืบหน้าที่ใกล้เคียงมากขึ้นหรือแม้กระทั่งจบยูโรซึ่งก็ต้องลุ้นเนเธอร์แลนด์ด้วยว่าจะเข้าถึงรอบลึกแค่ไหนนะครับเดลิกจะซ้อมเดี่ยวไปเมื่อวานที่ผ่านมากับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะย้ายทีมสูงครับส่วนดิวเซิร์กซีขั้นตอนของไคชูรับเชียนอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกับเอเย่นนะครับส่วนขั้นตอนกับโบโลญญาไม่น่ามีปัญหาอะไรกับค่าฉีกสัญญาที่ fix อยู่แล้วสามสิบสี่ล้านปอนด์ อีกสองดิวที่นำมาฝากกันดิวของมานูเอล อูกาเต้สองสามวันนี้ดูจะซาซาลงไปบ้างอาจจะเป็นเพราะยูเต็ดตัดสินใจอยู่กับฝั่งขาออกอย่างคาเซมิโร่ที่ยังต้องรอดูว่าจะปล่อยออกได้ราคาดีแค่ไหนแล้วก็ยูเต็ดยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปที่เปเชนะครับกำลังพิจารณาว่าจะเดินดิวหรือว่าจะออกจากดิวซึ่งอูกาเต้เนี่ยถูก scout ไว้แล้วแล้วก็ถูกประเมินจากสโมสรไว้แล้วว่า คุณภาพเป็นอย่างไรทดแทนนักเตะที่มีอยู่ได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของฝั่งขาออกที่คาเซมิโร่อาจจะต้องเชื่อมโยงอยู่ว่าจะได้ย้ายจริงไหม ถ้ากลับมาอยู่ที่สโมสรจะลดค่าเหนื่อยเป็น สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือเปล่า เพราะว่าคาเซมิโร่ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น นะครับ ถ้าอยู่ต่ออาจจะต้องไปปล่อยดีลอื่นซานโชกับกรีนวูดตอนนี้รายงานจากฝั่งอังกฤษล่าสุดบอกเลยว่า หลายทีมไม่พร้อมจ่ายค่าตัวที่ แมนยูเต็ดต้องการคือ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามา เพราะฉะนั้นยูเต็ดคงต้องเลือกแล้วว่าจะปล่อยยืม หรือว่าจะเอากรีนวูดหรือซานโชกลับมาซ้อมกับทีมก่อนแล้วดูผลงานในช่วง pre-season ซึ่งอันนี้แล้วแต่เทนฮากแล้วก็บอร์ดบริหารนะครับ เพราะว่าทุกคนจะเห็นข่าวแล้วว่าซานโชกรีนวูดมีข่าวเชื่อมโยงย้ายออกมา แต่ไม่มีข้อเสนอเข้ามาเป็นรูปธรรมเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนดีลหนึ่งที่โจหัวไว้ตอนแรกก็คือดีล ที่หลายคนอาจจะยังคิดถึงเขาอยู่บ้างครับกับตำแหน่งที่ขาดหายไปนั่นคือแบ็กซ้ายแมนยูเต็ดเนี่ยกลับไปเชื่อมโยงกับเซโกเลกิลอนอีกครั้งหนึ่งครับแบ็กของสเปอร์ที่ฤดูกาลล่าสุดมายืมยูเต็ดอยู่ครึ่งปี แล้วก็ปล่อยยืมต่อไปที่เบรนท์ฟอร์ดเพราะว่าหมดสัญญากับยูเต็ดในช่วงมกราคมนะครับตามข่าวตอนแรกคือเทนฮากเนี่ย ได้รับการแจ้งจากทีมแพทย์ว่าจะให้สองคนที่เรียกฟิตอย่างลุคชอกับมาเลเซียเนี่ยพร้อมกลับมาเล่นได้ในช่วงปีใหม่แต่กลายเป็นว่าหายไม่ทันแล้วก็เจ็บยาวไปทั้งคู่ทำให้ยูเต็ดมีปัญหาแบ็กซ้ายให้ลีเลิฟไปเล่นบ้างอัมราบัตไปเล่นบ้างนะครับก็เลยต้องปล่อยเลกิลอนกลับไปซึ่งตอนนี้อาร์ซับสื่อสเปนบอกว่า ยูเต็ดสนใจอาจจะดึงเลกิลอนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสัญญากับสเปอร์เนี่ยเหลือปีเดียวแล้วเหลือหมด สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าจะขายเนี่ยซัมเมอร์นี้น่าต้องรีบขายเพื่อจะเอาเงินบางส่วนเข้ามาเพราะว่าฝั่งของอาร์ตโปเซโฮกูกุนซือสเปอร์เนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับเขาใช้เดซินี่อูโดกี้นะครับแบ็กซ้ายตัวจริงก็ลุ้นกันว่าเลกิลอนจะเป็นดิวที่ตอบโจทย์หรือเปล่าเพราะตอนนี้มูลค่าอยู่แค่ประมาณ สิบสอง ล้านยูโรเท่านั้นครับนี่ก็คือเนื้อหาที่นำมาฝากกันสำหรับแฟนๆบอลทูเดย์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ